อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับวันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดลงทะเบียนเพื่อขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการคลังนะครับได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้ได้ทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ขณะนี้อยู่ในช่วงของการวางหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพื่อที่จะเปิดให้ประชาชนนะครับได้ลงทะเบียนเพื่อขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะครับ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับก็จะครอบคลุมไปถึงกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกประมาณ2ล้านคนที่ตกหล่นอยู่และยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าทางคณะกรรมการเนี่ยจะมีการพิจารณาปรับหลักเกณฑ์การขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับอาจจะว่างงานหรือว่าอาจจะมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทนะครับรวมไปจนถึงถ้ามีเงินฝากซื้อสลากออมสินสลากธกส.ไว้จำนวนนี้เนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทเช่นเดียวกันและก็จะมีการเอาเกณฑ์เรื่องของการพิจารณารายได้ภาพรวมของครอบครัวมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับเพื่อที่จะแยกคนที่ยากจนจริงๆออกมาให้ได้รับสิทธิ์นะครับนอกจากนี้ใครที่มีรถยนต์ส่วนตัวก็จะถูกนำมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาด้วยนะครับเอามาคำนวณครับว่าท่านมีทรัพย์สินเป็นรถยนต์ถ้ามี 2-3 คันขึ้นไปเนี่ยก็ไม่มีสิทธิได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนอกจากนี้คนที่มีบัตรเครดิตก็จะถูกนำมาคำนวณมาพิจารณาในหลักเกณฑ์นี้ด้วยครับ ส่วนการกำหนดวันในการที่จะเปิดรับสมัครนั้นนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดออกมาเดี๋ยวอ้ายแคนจะกลับมาติดตามอัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการสมัครนั้นนะครับก็มีคร่าวๆไว้ว่าท่านจะต้องเดินทางไปสมัครที่ธนาคารของรัฐอาจจะเป็นธนาคารกรุงไทยหรือว่าธนาคารธกส.นะครับเข้าไปแล้วก็จะมีการกรอกแบบฟอร์มให้ท่านได้ยืนยันรายได้จากนั้นเขาก็จะพิจารณาและก็แจ้งผลให้กับท่านนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่แต่ก็จำเอาไว้ว่ารายเก่าที่เคยสมัครแล้วก็ได้สิทธิ์แล้วก็ต้องลงทะเบียนใหม่ส่วนรายใหม่ที่ไม่เคยได้สิทธิ์ตกหล่นอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นในรอบนี้ด้วยนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ